เสียง
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องอเอรถดำคุณหารนะครับผม วันนี้พาช่างมาเดินท่อรถนะครับ
โอ้
เป็นดากอนไอ 2.5 นะครับผมเดิมๆโบดี้แม็กวสันนะครับผมอยากได้ท่อสแตนเลสนะครับผม
ท่อแต่ง กี่บาท
จัดให้เลยครับผม ไปครับชมบรรยากาศการทำงานครับ เดินทางมาไกลหน่อยครับอำเภอไพรบึง บ้านปราสาทเยอครับ ได้เวลาก็จัดเลยครับผม ตัดคลิปนะครับ เป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับผม อันนี้เริ่มขึ้นคอแล้วครับ นี่ครับสภาพเดิมๆ
เหลือท่อนท้ายนะครับท่อ
เพื่อในการว่องไวล่องเร็วครับผมจัดไฟเบอร์ใหม่นะครับสุดจัด คลิปนี้ถ่ายบ่นานนะครับผมเดี๋ยวตัดต่อเอานะครับ เอาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วนะครับตอนนี้ ตามรูปทรงของท่อเดิมนะครับอาจจะผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็สวยดีอยู่ครับ อาจจะใช้เวลา นานหน่อยนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงท้ายๆนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแด่งเจ็ดเข้ามาได้ครับ เด้งแชท โอ้ยว่าผิด สอบถามได้นะครับผมบายช่างบุตรนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
70% แล้วครับ
ยกเส้นพักเดิม
โอเคครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูครับ
ติด ติดอีหลี
ทดสอบดูนะครับมีติดนะครับ
อืม
torsion bar เล็กน้อยครับผม เวลา เครื่องยนต์ทำงานครับผม ฟังเสียงดูครับ นุ่มดีไหมใสดีไหม ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับผมเจ้าของรถนะครับ สุดจัด
เสียงโบออกนิดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ดราก้อน 2.5 เดินยกเส้นครับ พักเดิม ปลาย 2 นิ้ว ท่อ 2 นิ้ว บาย ช.ช่างวุฒิ
ท้ายคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านและผู้รับชมครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ